ที่จังหวัดหนองคายค่ะ อากาศเริ่มเย็นค่ะ ก็ส่งผลให้ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยขายดีจนแทบขายไม่ทันค่ะ แล้วก็ต้องเพิ่มจำนวนหมูปิ้งที่ขายให้มากขึ้นค่ะ จากสภาพอากาศที่จังหวัดหนองคายนะคะ ก็เริ่มเย็นลงค่ะ ก็ได้ส่งผลดีให้กับพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ที่จำหน่ายข้างทางในช่วงเช้าค่ะ มีผู้ปกครองนักเรียนพี่น้องประชาชนและก็ชาวต่างประเทศค่ะ มารอเข้าแถวซื้อของกินเนี่ยไปทานกันอย่างคึกคักในช่วงเช้าค่ะ เนื่องจากเป็นอาหารที่รับประทานง่าย ทั้งเชื่อว่าหากรับประทานอาหารร้อนๆเนี่ยจะช่วยให้อุณหภูมิในร่างกายอุ่นขึ้นด้วยค่ะ ต้องเพิ่มยอดผลผลิตยอดผลิตเนี่ยเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะนางกนกวรรณชัยเสนค่ะแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งที่หัวมุมตลาดสามแยกตลาดชัยพรนะคะบอกว่าตนกับแม่ค่ะได้ปิ้งหมูขายเนี่ยตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาค่ะไปจนถึงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาเพื่อให้ทันการจำหน่ายแก่ลูกค้าที่มากันตั้งแต่เช้าค่ะยิ่งในระยะนี้นะคะได้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะลงก็ทำให้หมูปิ้งของตนนะคะเขาบอกขายดีมากปิ้งแทบไม่ทันต้องขยายเตาให้กว้างขึ้นนะคะแล้วก็เรียงให้ได้สองแถวและจะต้องเพิ่มสั่งเพิ่มยอดหมูนะคะจากวันละสิบกิโลกรัมเนี่ย เออปกติก็คือหกร้อยไม้เนี่ย
ค่ะ
เป็นสิบห้ากิโลกรัมก็จะได้ หนึ่งพัน ไม้นะคะโดยหมูปิ้งเนี่ยเป็นสูตรที่คิดค้นเองขึ้นมาค่ะรสชาติอร่อยเนื้อนุ่มจนลูกค้าติดอกติดใจค่ะโดยจะขายไม้ละห้าบาท
ค่ะ
นอกจากหมูปิ้งแล้วนะคะทางร้านก็ยังขายปีกไก่ปิ้งไส้กรอกปิ้ง ตับไก่ปิ้งแล้วก็แหนมปิ้งค่ะเพื่อมาเสริมให้กับลูกค้าเนี่ยได้มีตัวเลือกด้วย
ค่ะ